สวัสดีครับโด่งนะครับ เป็นสถาปนิกประสานงาน การเลือกสีและวัสดุสำหรับถนนและทางสัญจรรอบนอกอาคารเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องคำนึงถึงความสวยงามและความปลอดภัยและก็ความทนทานนะครับ การเลือกสี แบ่งออกเป็นหลักๆได้ดังนี้ครับ ควรเลือกใช้สีโทนสว่าง เช่น สีขาว สีครีม หรือสีพาสเทลนะครับ เพื่อให้ดูโปร่ง โล่ง และยังช่วยสะท้อนความร้อนทำให้อาคารเย็นขึ้นด้วยครับ สีเข้มนะครับ เหมาะสำหรับเน้นจุดเด่นหรือใช้ในพื้นที่ที่ต้องการแสดงความหนักแน่น แข็งแกร่ง แต่เรื่องของสีเข้มก็อาจจะดูดซับความร้อนได้มากขึ้นเช่นกันครับ สีป้องกัน ยู วี นะครับ บางสีที่มีการเคลือบป้องกันแสง ยู วี จะช่วยป้องกันพื้นผิวจากการซีดจางและการสึกกร่อนได้ ส่วนสีที่ทนต่อสภาพอากาศนะครับ ควรเลือกสีที่ทนต่อฝน แดด ความชื้น เพื่อยืดอายุการใช้งานของสีภายนอกครับ บริษัทของเราจะให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักเลยนะครับ การเลือกวัสดุที่มีผิวขรุขระจะช่วยเพิ่มของการยึดเกาะรองเท้าและล้อรถทำให้ลดโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุได้ครับ มีหลายอย่างเลยครับ ยกตัวอย่างเช่นยางมะตอยนะครับ มีลักษณะยืดหยุ่นทนทาน ใช้งานง่ายเหมาะกับทุกพื้นที่เลยครับ หรือจะเป็นอย่างคอนกรีตนะครับ มีความแข็งแรงทนทานเหมาะกับทางเข้าหรือพื้นที่ใช้งานหนักๆก็ได้เช่นกันครับ สีก็จะเป็นสีตามธรรมชาติเลยครับ แล้วก็มีส่วนของบล็อกปูพื้นหรือแผ่นหินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสำเร็จเลย มีความสวยงามระบายน้ำได้ดี เหมาะกับพื้นที่จอดรถหรือทางเข้าที่ไม่ได้ใช้งานหนักๆครับ ตรงนี้ก็จะตอบโจทย์ หรือจะเป็นทรายล้างนะครับ ข้อดีของมันเลยเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการกันลื่น ทนทาน มีสีให้เลือกมากมาย หรือจะแพทเทิร์นแล้วแต่ที่ลูกค้าชอบเลยครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการเลือกสีและวัสดุสำหรับถนนรอบนอกอาคาร ส่วนใครที่มีคำถามเกี่ยวกับการก่อสร้าง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราไว้ได้ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ